สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาชมวิธีการแก้ปัญหาทุเรียนปลูกลึกของผมเนาะ ทุเรียนไม่ยอมออกยอดใบเหลืองนะครับ คงอยู่กับที่ออกยอดไป รู้สึกว่าต้นนี้จะออกยอดไปประมาณสองครั้งแล้วหยุดเลยนะครับ หยุดตอนที่ผมเอาเอาปุ๋ยหมักมาเพิ่มให้เขานะครับ ทำให้ลึกมาก จะอยู่ระดับนี้เลยนะครับ ปลูก ปลูกรถนี้ปลูกขุดหลุมผมปลูก กบดินเสมอ เสมอถุงนะครับ พอเอาปุ๋ยหมัก มาใส่ให้เนี่ย ทำให้ลึก และทุเรียนยังไม่ทันโตนะครับ เลยกลายเป็นทุเรียนกลายเป็นปลูกลึกทำให้ใบเหลือง อาการก็ยังอยู่นะครับใบเหลืองเนี่ย เหลืองกว่านี้อีกนะครับ อันนี้เขาดีขึ้นแล้วครับ ผมแก้ปัญหาด้วยการ เอาหน้าดินออก จะเห็นร่องรอยผม เอาหน้าดินออกเลยครับเนี่ยแล้วก็เปิดเปิดด้านนี้ให้ต่ำเพื่อไม่ให้น้ำขัง จะมีมุมต่ำเอาไว้ไม่ให้น้ำขังแต่เปิดหน้าดินออกโดย ผมจะดู ที่ระดับคอเดิมนะครับ อันนี้ยังไม่ถึงถุงนะครับ เปิดไปอีกก็พอดีเจอ มันจะมีรากอยู่ผมก็เลยหยุด เปิดไปรอบแรก ลองเปิดลองเปิดให้รอบแรก แล้วทุเรียนรู้สึกว่า ใบจะเริ่มหายเหลืองขึ้น ตอนนั้นเหลืองมากแล้วครับเหลืองเหลืองก็เหมือนกับใบกล้วยต้นนู้นเลยนะครับเหลืองเลยนะครับ พอเขาเริ่มหายเหลืองผมก็เลยมาเปิดเปิดหน้าดินเพิ่มอีกขยาย ให้หน้าดินบางลงโดย น่าจะไม่โดนรากผมถากออกไปเลยนะครับมีที่เห็นอยู่รากๆนี่เป็นรากมะละกอนะครับ พอทำให้ไป รู้สึกว่าเปิดรอบรอบหลังเนี่ย น่าจะได้สักอาทิตย์แล้วล่ะ โคนตรงนี้เนี่ยรอยดินเดิมนะครับเนี่ย เนี่ยเห็นร่องรอยเลย โคนตรงนี้เขาจะ อวบขึ้นแล้วครับ แล้ว พอเปิดรอบหลังเนี่ย รู้สึกว่าจะเห็นยอด เห็นยอดขึ้นมาแล้ว ต้นนี้เป็นต้น พันธุ์ที่มาปลูกนะสวยนะครับสวยเขียวสวย ปลูกตอนแรกก็โอเคดีอยู่ออกยอดออกอะไรพอเอา ปุ๋ยหมักมาเพิ่มให้ พอดินเป็นดินเหนียวหนืดนะครับผมก็เลยต้อง เพิ่มปุ๋ยหมักนะครับ ช่วย หวังว่า จะให้ดินร่วนซุยกับกลายเป็นทุเรียนผมลึก ทำให้ทุเรียนไม่ไม่รากไม่เดินครับ แล้วพอดีก็หน้าแล้งเนาะ การรดน้ำ ชุ่มมากไปทุเรียนก็ใบร่วง ใบขอบใบนี่ไหม้ร่วง น้ำน้อยไปก็ออกเหลือง ก็เลยต้องแก้ปัญหาตรงนี้ เอาหน้าดินออกเลยนะครับ ยังตอนแรก คิดว่าน่าจะต้องปลูกใหม่ก็เลยไหนๆก็จะขุดปลูกใหม่ก็ลองลองวิธีนี้ดูแก้ปัญหาแบบนี้ดูเผื่อเผื่อเขาจะโตได้นะครับ ก็ผลออกมาอย่างที่เห็นครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ แล้วดิน ชั้นหน้าบนเนี่ยรู้สึกว่าจะโอเคแล้วล่ะเริ่มดำเริ่มอะไรเริ่มมีขี้ไส้ดงไส้เดือน ไม่ได้คุมฟางนะครับเอาออกเลยผมเอาออกเลยนะครับ นี่รากมะละกอทั้งนั้นนะครับเนี่ยขาวๆเนี่ย คอยดูต่อครับว่าเขาจะเป็นไงบ้างก็ต้องเปิดช่วยอีกนะครับ ถ้าต้นพันธุ์เราดีก็น่าเสียดายเนาะ ก็เลย ลองดูนะครับเผื่อเขาโตต่อได้ถ้าโตไม่โตก็ ต้องปลูกใหม่ เอาต้นพันธุ์ใหม่มาปลูก เป็นการแก้ปัญหาครับเพื่อลดต้นทุน ว่าต้นต้นพันธุ์ทุเรียน ที่บ้านผมเนี่ยค่อนข้างแพงนะ ซื้อต้นพันธุ์มาซ่อมต่อละทีก็คิดหนักเหมือนกัน ลองแก้วิธีนี้ดูก่อนเพื่อลดต้นทุนตัวเองนะครับถ้าเขาโตได้ก็ ก็ดีไปถ้าเขาไม่โตก็จำจำใจต้องซื้อ ไว้เป็นแนวทางศึกษาด้วยนะครับเพื่อนจะได้รู้ว่าถ้าถ้าลักษณะแบบนี้ก็ แก้ปัญหา ไม่ได้ก็ต้องซ่อม ต้องปลูกซ่อม ถ้าแก้ปัญหาได้ก็โอเคก็ดีไป เพื่อนๆก็ลองหาวิธีแก้ปัญหาดูนะครับเกิดทุเรียนของเพื่อนๆปลูกลึก บางทีโตช้าโตอะไรยอดไม่ออก อาจจะที่เราปลูกลึกเกินไปบางทีดินเราไม่ได้เหมือนเหมือนแปลงที่เราไปดูมา ของเพื่อนๆแปลงของเพื่อนๆที่ ไปชมมาอะไรมาเขาอาจจะโตดีเขาปลูกเสมอได้อะไรได้ แต่ดินเราอาจ จะไม่เหมือนของเขา อย่างดินของผมเนี่ยมันเป็นดินเหนียวหนืดๆนะครับค่อนข้างไม่ค่อนข้างนะครับมันหนืดหนืดมากๆมะละกอผมยังโตช้าเลยครับ โดยปกติแล้วมะละกอเป็นพืชที่โตเร็วนะครับมะละกอผมยังโตช้าเลย ก็พิจารณาเอาครับเพื่อนๆในแปลงของตัวเองเนาะลองปลูกหลายรูปแบบดูแล้วก็สังเกตว่าแบบไหน ทุเรียนเจริญเติบโตได้ดีนะครับ วิธีนี้ก็เป็น อีกหนึ่งวิธีในการ แก้ปัญหาดูนะครับเพื่อนๆเนาะ เอาหน้าดินออกเลยนะครับเพื่อนๆนะครับกระจายกว้างๆไปเลยนะครับ แก้ปัญหาทุเรียนปลูกลึกนะครับลองดูนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ